พี่น้องพี่
น้อง
เขากันเด้อ
น้อง กินข้าวนำแม่แอเด้อทุกผู้ทุกคนเด้อ
น่า
บอกเป็นเลย
เออ
แต่เราเป็นเลยได้
มากินกับกันคำลาเด้อพี่น้องปัจจุบันทุกคนเด้อ FC ในต่างประเทศเด้อทั้งไทยและลาวเด้อ
กินน้ำคิงเด้อ ใส่กรอก
มื้อนี้มียำสัตว์พี่น้องเอ
แม่ขโน
ซื้อต้ลาดต้องเล่นนี่เนาะ
ย มีขวแมงขนุนจีนายรวมกันตักแตนพร้อมพี่น้อง
พักเขามา
ล่าไปก้านมาพี่น้องเมื่อคืนนี่ค่ะ มีไส้กรอกเนาะปลาแห้งแจ่วปลาแห้งเนาะ มาเด้อจ้า เจ้าเก่าบ่แม่นี่ค่ะ
เจ้าเก่า แม่หมอนบ่อยากเข่าพี่น้องเอ้ยกินแต่น้ำ ให้ลูกให้หลานกินกับพ่อแหละ
น้ำบดขึ้นมาแล้ว
ผมหิวเข่ามาเนี่ย
มันจะเกาะเก่า
นี่
กินกันนั่นยำสลัด
กินเลยเจ้าของอยากเขาเลย
ซื้อยำสลัดมาให้นางลาเพิ่นกินแล้วก็ใส่กรอกแน
นั่งนั่งซื่อ่
แล้วก็นางลาเอาขัวอันตั๊กแตนแม่ขนุนมาให้แม่ ป่นปลาแห้งมื้อเช้านี่ละให้แม่ไซเพิ่นขะล่ำเพิ่นจะกินป่นปลาแห้ง ปลาขาวหนึ่งหนอคา เพิ่นก็กินหยังบ่ได้ ขะล่ำพี่น้องเอ้ยบ่สบาย น้องว่านอนเป็นหมู่เพิ่นนั่นแหละ มีพายุแม่แอก็มานอนเฮือนลาวนางหลาก็มานอนเฮือนลาวก็มีแต่แม่มอนนี่แหละมาเผากลางค่ำกลางคืนลูกเต้าเพิ่นก็อยู่เฮือนไผเฮือนมันยากเนาะ แม่มอนผู้อยู่ใกล้นี่แหละมาเป็นหมู่ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮ้อนหลาย สบายดี FC จะหักแพงเมื่อทุกคนทั้งลาวทั้งไทยเด้อพี่น้องเด้อทั้งต่างประเทศ มาแม่กิน กินโลด มาเด้อเฮ้ยเพื่อนๆทั้งเมืองนอก
กินกินกินลูกกิน
กินข้าวแรงกันเด้อเฮ้ยเพื่อนทั้งเมืองไทยกินข้าวแรงกันเด้อ ลูกหลานทั้งเมืองนอกแล้วก็ลูกหลานทั้งเมืองไทยกินข้าวนำแม่เด้อสามัคคี <laughs> ร่วมวงกับร่วมวงกันเด้อ เล็กซลี่แม็กกี้คิม ถามเอ้ยด้วยล่ะเด้อซ้อนเป้าถามน้องเด้อ โน้ตถามแม่เด้อลูกเด้อ ฮ้อนมึงใส่เสื้อนี่นะฮ้อนร้ายเหือย่อยเหือยางอยู่นี่
ใส่เสือไปเล่นพระราม บอกจะบอกนะ บอกขึ้นแล้วเสือเขาเล่นกับเพชรเขา
ใส่เสื้อมากระเลงกับพิษขาว
เสือเขาเล่นกับเพชรเขา
กระยาดอก
อีเขาว่าจะมาเปลี่ยนกัน มึงขอ
คนมันอยากเว้าแม่เอ้ยเว้ากระยาเพิ่นอยากเว้า
ทางเป็น
ห้ามปากคนบ่ได้ดอกแม่
ปากแหลก แหลกกันแสบเลย
อยากแซ่บกว่าเนาะ
แหลกแสบ
แซ่บกว่าปากคนเนาะ
ปากคนเหม็น บ่
เป็นขี้แก้วบ่
มันเป็นอยากว่านะเนาะ
ไปกินข้าวเพื่อนแม่กับพี่เพิ่น
อืม กินใช้กับพริกเกลือ น้องกับพริกเกลือน้องกับพริกเกลือ นั่นตัวไม่รู้ว่ากินเหรอ รู้อยู่ อาจจะเกี่ยวกับเพื่อนเพื่อน มากก็อยู่หันปี2008
เซ็ตตะกแตนนะ
แม่นค่ะ
เพื่อนนั่งนอน
เอาแม่มาในตัวหนึ่ง
เอาก็ โอ๊ยโทษโทษพี่น้อง
จิ้มนะ
เอา
มากเลยนะใช่
เดี๋ยวกิน
ลุกเอาเลย
ลูกเตี้ย
พอแล้ว
มันจะการมาทำมันเป็นเด้อเราอยาก
นี่แม่เอามากิน
มันตักแกงหนึ่งมั่ว
อืม
มากิน ลูก
กินนู่นดีกว่า ที่มีไข่นะแสบนะ
มันบอกไข่เนาะ
ตัวไข่ตัวไข่ ตัวใหญ่ยังมีไข่แม่
ของนางแดงเอามาให้เมื่อเช้านี่ไข่มัน
บอก
ปลานุ่นดำนี่แทบตัวแดง
มัน
ปลานุ่นดำเนี่ย ปลานุ่นดำเนี่ยค่ะ
อะไร
แทบ
ย่ำโลดคนไปแห้งขอไป
ตะกี้เขามาอยู่เพื่อนเพื่อน นี่หรอ สอนแบบ
นี่จะว่าปิดหน้าใช่กล้องพวงเอ๊ะมาหูแล้วพี่น้องมาหูจักว่าตะกี้จะอยู่เฮือนไผ
ตะกี้เขาอยู่เพื่อนน้องมอน
แต่เจ้าบ่ทันได้ปลูกเฮือนหลังนี่นะ
แต่ก็ในปุ๊กเพื่อนปุ๊กจ้า
อธิบายให้แจ้
เรามาขออยู่ขอกินน้ำเพื่อน เราเป็นลูกเป็นเต่าไปเลยว่าให้เอิญเขาเป็นพ่อเป็นแม่
อืม
มันมาซื้อจากกันหักกันแท่งกันกินน้ำกัน ทุกข์ยานหนักตามมัน หากินเจ็บแผลน้าเบิ่งแง่กัน ว่าเพิ่นยังไม่นอนเพิ่นกับมาเพิ่นบ่ยังมาเพิ่นกับบ่มาเจ็บไข้ได้น้าเพิ่นกับมาเบิ่งมานอนนำ
อยากอยู่ด้นก็ได้
นะ
อยากอยู่ด้นก็ได้หรอป่ะ
<laughs> ยังดีเนาะเออคนเผาเรือน
หลานว่าจะอยู่ด้นก็ได้หรอว่า
จะฟ้องตายก็ไล่ หนังหนัง เรื่องกันนี่แหละ
เพราะแม่น
ตะกี้เขาก็เลี้ยงเพิ่นนี่แล้ว เลี้ยงนั่งน้อยเฮือนเพิ่นเขาจะพุกเฮือนแล้ว
ก่อนจะมาปลุกเพื่อนหลังนี่เพิ่นบ่มาเนี่ยเพิ่นบ่มีเฮือนอยู่พี่น้องเอ้ย
เฮือนอยู่เขาอยู่พุก
มาแต่ปากเซ่พุ่นเรามาซื้อดินอยู่นี่
อยู่
ซื้อดินอยู่นี่40,000ปลายเนาะ43,000ซื้อดินเนี่ย
ที่เมืองสาม
ดิ้นไปประมาณตัวนี้ค่ะลืมเลย
ดินเบาลา
เออแม่นแหละแม่นแหละ
ซื้อดินเบาลา
มันเป็นน้องเลยเนาะ
พี่น้อง
43,000เป็นน้องถมหมดค่ะ อากาศไปไซกะ ไปอยู่เฮือนแม่มอนหันทาซ้ำซาเพิ่นแล้วเฮือนไปเฮือนแล้วจังได้ฮุบมาอยู่นี่
อยู่เฮือนน้องมอนค่ะ
ตอนนั้นหัน
ทำเดี๋ยวเฮือน
แม่มอนไปทำงานเมืองไทยเนาะตอนนั้นเขาไปอยู่เฮือน
จะอยู่เมืองไทย
ทำงานเมืองไทยตอนนั้นไปอยู่เฮือน
อยู่เพิ่นไปอยู่ก็เลยอยู่เพิ่น
เลยหักกันผูกหักผูกแพงกันมาเลยพี่น้อง
เป็นลูกไปเต่ากันบัดหักกันแพงกันเลี้ยงกันกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ คนลาวคือกัน คนลาวคนไทยคือกันหักกันแพงกัน ไม่ว่าให้กันความเจ็บบ่งามจบบ่เอา ข่อยนะเขาบอกไผแล้วข่อย ไปเบิดประเทศไทยประเทศลาวดีเบิด
ไม่ว่าไปยังอ่ะ
เรื่องกันกินกันนะเบิ่งกันแง่กัน
ว่าจัง ว่าเรื่องมันม่วนแฮะ
อืม
ได้หรือปะ
เนี่ย
ค่ะ แย่งจากปัง
เป็นนักต่อใคร
เป็น
ผมเคยบอกโคตร มันขึ้นเขาอยู่กับพี่บอกเจ้า ยึดเขา มันนอนนั่งกับพี่เบิร์ด บอกเจ้ามักบอกกันเด้อเจ้าสาความบอกมันจบ จบแล้ว ฮักกัน ประเทศไทยประเทศลาวก็ยาประเทศอเมริกาก็ยาฮักกันแพงกันคนลาวกันคนคือกัน สองขาเบิด
เนี่ยแม่กินข้าวถ่ายคลิปอยู่ลูก เดี๋ยวจะโทรมาใหม่แม่กินข้าวถ่ายคลิปอยู่เด้อ ฮะ
เขาก็ปนเด้อปนปลาปลาแห้ง
ของโปรดเจ้าบ่
เขียนหยังลูก
ปลาแห้งอะลวกลวกกาผักกาดสลัดมันกิน
ฮะ
อยากมันข่อย
โดยลูกโดยเดี๋ยวแม่กินข้าวถ่ายคลิปอยู่ลูก เดี๋ยวแม่โทรกลับลูกเด้อ
เขาก็ห่วงแล้วบัดนี้
จ้าบายลูก
นั่นแหละกินแบบเขา
อันนี้แหละ แล้วผู้คนดีเพิ่นก็โทรมา กับแม่กำลังใจแม่
หวานเชื่อเลย
ขนม
หวานเนาะ
หวานยังซุกหวานแต่อันนี้เดียว
มันลนปุ๊กว่า
เลิกกินเขาก็งวงไข่
งา
บอกเลย
อร่อย
ข่อยน่ะโดนเขาหลอก หวานหวานมะม่วงหวานแซ่บหน่วยงามงามเนาะแซ่บเลย มันเชื่อว่าบ่ส้มจ้าโอ้ยโดนหลอก
เมืองหวานเมืองแฉะเมืองไข่
เนี่ยก็ตัวอย่าคายเลย
เก็บมือฝากไว้ไหน ฝากไว้ที่นี่ไงเรา
ฝากไปใส่แม่โควิดฝากบ่ได้ โควิดฝากของบ่ได้
ป้า
นะ ไม่ใช่ไอ้
เบิ่งแล้วลูก
ใช่ หน่อย
อืม
เอาพี่น้อย
เอาลูกชายเจ้า
แซ่บบ่ยำสลัด
อืม คุณ
แหมตัวบ่กินบ่
กินข้าวก่อน
แซ่บได้
ก็มักมักได้
กินข้าวก่อนบ่
เรากินบ่ได้
แซ่บได้ยำสลัด
อืม เขาเคยมันกินเลย ต้องมันสุก
มื้ออื่นแม่ซื้อโคมให้ไปก้านเด้อ
อืม
อื่นแม่ซื้อให้โคม ไปก้านแมงแคงแน่อยากกินแมงแคง เป็นแมงแคงแม่แมงขนุนแมงขนุนกับก้านบ่
อืม มีต้นเต้าต้นติ้ว มีต้นอัน ใบมันคือใบ
แมงขนุนเห็นไหม
อืม ปั่นเอาบุญ
บอกเอาน้ำมาให้แม่กินนะ กิน
ปั่นเอาบุญ
เนี่ยแล้วลุกไปลุกมา
โรคโควิดกับบริชนแล้วพี่น้องเอ้ยมันบ่มีหยังสิกินคำบ่พากันออกเพื่อนไปก้านแล้วบ่ได้ อันสิหาหยังกินเนาะหากินเช้าค่ำ
แต่ก็มากินเห็ดอยู่บ่
อืม
เห็ดบ้านข่อยได้เลย
บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
บ่มีแต่เงิน
ไปก็ต้องได้ออกไปหาอยู่หากินเลยพี่น้อง
เฮ็ดนางหลามาให้เดี๋ยวมาอ่านก่อน นางหลาเฮ็ดแน่มาให้แน่
เฮ็ดหน้ามุมคือเฮ็ดอันเฮ็ดผึ่งนะพี่น้องแต่ว่ามันสิแข็งกว่าเฮ็ดผึ่ง
บอกคนบอก
อืมผม
เห็ดผึ่งเห็ดขม
ไปแกงกิน
เห็ดบิ๊ก
เอา
แกงมื้ออื่น พักติ้วพร้อมนางหลามาให้
มา
มันลงยังไง
มา
เดี๋ยวพี่น้อง
เออเห็ดผึ่งอันนี้นี่
เฮ็ดเพิง
อืม
ทั้งเจ้าอาจจะเอิ้น
เราห้องเฮ็ดหน้ามุม เฮ็ดหน้ามุมได้
อันเดียวคือเห็ดผึ่ง
เฮ็ดตับเต่าคือเพิ่น
มันเฮ็ด
เออเห็ดมู
เอิ้นเฮ็ดตับเต่าทางไทยเอิ้นเฮ็ดตับเต่าเนี่ย
เบิ่ง
มา
แม่นเดียวเห็ดผึ่งนี่เดียวเออเห็ดผึ่ง
เฮ็ดเพิง แต่ทางไทยนี่แหละพี่น้องเอิ้นเฮ็ดตับเต่าเนาะ
ไทยเห็นลายเลยไทย
แกง
เห็ดผึ่งมัก
สิแกงมื้ออื่นตอนเช้าพี่น้องตลาดเพิ่นไปหามาให้แม่กิน
เห็ดผึ่งเห็ดแหน่เห็ดอันนั้น
มื้อใดเพิ่นมีเวลาเพิ่นก็ได้มาหาแม่มื้อใดบ่มีเวลาก็บ่ได้มา บ่ได้หาได้ยากกันดอกพี่น้องเอ้ย
แซ่บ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 
คลิปนี้กับแม่มอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ Subscribe ช่องน้องน้ำพิงยายหมอนเด้อ อย่าลืมผักส่องซาลีตาแวนยายสอนพาเพลินเสนอกินแซ่บสาวอีแม่เด้อพี่น้องเด้อบาย
บาย